จะมีอยู่โรคหนึ่งครับ ซึ่งน่ากลัวกว่าโรคซึมเศร้า นั่นก็คือ smiling depression มักจะเกิดในวัยทำงานโดยเฉพาะผู้ชาย ลักษณะของคนที่เป็นโรคนี้นะครับก็คือข้างนอกดูเป็นปกติทุกอย่างเลยครับ ยิ้มแย้มสดใสใช้ชีวิตเป็นปกติมีความสุขทุกอย่าง แต่ใครจะไปรู้ว่าข้างในแบกอะไรไว้ตั้งมากมาย มันคือการหลอกตัวเองว่าตัวเองมีความสุข แล้วเอาไปครอบงำความทุกข์ที่ตัวเองมีทั้งหมด เพื่ออยากให้คนที่อยู่รอบข้างมีความสุขไปกับตัวเองด้วยซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็คือไม่อยากเอาความทุกข์ของตัวเองอะไปให้ใครรับรู้ หรือมารู้สึกแย่กับเราไปด้วย หรือไม่อยากถูกมองว่าเนี่ยเป็นความไร้สาระ หรือเป็นการเรียกร้องความสนใจให้คนอื่นมาสนใจ ก็เลยพยายามบอกตัวเองว่า เราไหว เราฝืนไหว แต่จริง ๆ ข้างในคือ แหลกสลายไปหมดแล้ว รับไม่ไหวแล้ว ซึ่งโรคเนี้ยมันเกิดจากความใจดีของตัวเองนี่แหละที่หวังดีกับคนรอบข้าง จนลืมใจดีกับตัวเอง ขอแค่เห็นคนอื่นมีความสุข แล้วก็บอกตัวเองว่า เออเราก็มีความสุขไปกับเขาด้วย แต่จริง ๆ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงที่เราต้องการเลย ต่างจากคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั่นก็คือ เขาจะแสดงอาการออกมาอย่างชัดเจนเลยว่า เขากำลังทุกข์อยู่ มันเลยเดาได้ยากว่าคนแบบเนี้ยคือคนปกติหรือว่าคนที่เป็น smiling depression กันแน่ แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าคนเนี้ยเป็น smiling depression สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราคอยอยู่ข้างๆ แต่ไม่ต้องไปคาดคั้นว่าเกิดจากอะไรหรือว่าเป็นอะไรมาอะไรเงี้ย เมื่อถึงเวลาเขาจะเล่าความทุกข์นั้นให้เราฟังเอง และอยากจะบอกคนที่เป็น smiling depression ว่ามันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราจะรักตัวเอง อย่าเก็บทุกอย่างไว้ที่ตัวเอง อย่าแบกทุกอย่างไว้ที่ตัวเอง เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้แบกชีวิต ใช้ชีวิตให้เป็นให้เห็นความสุขที่แท้จริงนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ